ทีมสามคนโคตรสามัคคีเลยเฮีย
อ่ะไอ้ปั่นเปิด quest ยัง
ตัดภาพมาที่ปัก ตัดไปแล้วไปแล้ว
เปิดแล้ว
พี่พอไอ
ไปยัง ต้องไปโซนบนมั้งมันจะอยู่โซน7อ่ะ ไปแคมป์7 เลย
พี่กลับ ไอ้ปักแบบโหปักโอ้โหไม่ใช่ว่าจังว่าตัดตามไปที่ปักยังยืนโง่อยู่เลย
เออ
อยากพบความทรมานวะพี่
โอเค
ได้เลย
ได้เลย
โอ้ยหน้าใครวะ
ได้เลยพูดแบบนี้จัดให้น้องเอ้
ได้
ไม่เท่าไหร่นะแต่ที่มันทรมานไม่ใช่วันนั้นที่เราไปตีกันนะพี่ที่เราตีกันเรจีนหลายรอบอะ
ย
มันอยู่ไหนวะพี่
มันอยู่นี่ไง
แคมป์เจ็ดใช่ไหมอ๋อตรงทางน้ำแข็งเนาะ
ใช่
ถ้าจะไม่ผิด
ไอ้แคมป์นู่นเองยังไม่เปิดอีกเหรอ
เปิดแล้วตามมาได้แล้ว
เอาเปิดแล้วอ๋อตรงนี้ใช่ไหมโอเค
เอ้าเฮียลืม
เออ
เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยมาเลย
เอา ลิงก์มา
ไอแมปเนี้ยผมเปิดหมดแล้วพี่
เนี่ยอยู่นี่
มาแล้ว
เนี่ยมันยืนอยู่เดี๋ยว
Oh shit.
ไม่เล่นมันดิ
ไปเลยไปเลย ไปเลย
Here we go again.
เอาขี้ยิงใส่หน้ามันพี่
โอเค
มันนี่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 
เดี๋ยวพี่จัดการให้
โอเค
ไป อีกน่าจะถึงนะ
เปิดจุดอ่อน
ลองดู โอ้โหแม่งเลี้ยวแม่งไซโค้งเป็นไซโค้ง <laughs>
โอ้ยดิฟมันดิฟมันดิฟ มันดิฟมันดิฟ
ลิงยิบ
โอ้ย
มันดิฟมีดิฟมีดิฟอ้อย
มันดิฟแบบไม่โดนน่ะมานี่มานี่มานี่ว้าว
อุ้ยอุ้ย
โอ้หาอะไรอ่ะ
อุ้ยเกือบ
อุ้ย
เกือบแล้วใจเย็นให้ออกมาตรงออกมานี่ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกไปเล่นข้างนอก มันดอง <laughs> ระวังมันดอง
โอ้ย ไม่เป็นไรเบามากพี่
เฮ้ยขอเก็บเกรดหน่อยดิ
ใช้ special อะ
<laughs> ขอเก็บเกรดตัวเล็กหน่อย โอเคไหนๆก็มาแล้วขอใช้ประโยชน์หน่อย ขอบคุณสำหรับเกรดนะจ๊ะ
เอา
เอาไม่มาหาพี่เฉย
หาคุณเชยตามมา
โว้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 เฮ้ยระวังพื้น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 
ว้าวผมเชย ไปถึงที่ไว้ โอ้ย
พื้นสั่นพื้นสั่นระวัง
หลังกูหักหลังกูหักแล้วเนี่ยมึงไม่สอง
ทำจุดอ่อนให้พี่หน่อย ระวังนะ กัดโอเคกัดทัน
โอ้ย
โอเค ทำจุดอ่อนให้ทั้งตัวเลยแต่ตีง่าย ทำที่ตูดได้แหละตูดขาว โว้ อุ้ย ไม่ดีนะเอ้ยมันจอนซีหน้าแล้วระวัง
มันโกรธแล้วมันระวังระวังมันเริ่มเป็นเครื่องหักทีแล้วระวัง
เริ่มภาคี
โอเคทุกพื้น ยับยับ เอ็กคาลิเบอร์โอเคกูเก็บดาบเลย
แล้วก็หลบได้โอเค
<laughs> เก็บดาบโดยไวเลยดีนะดีนะยังไม่สาดลงไป <laughs> เก็บก่อน ระวังระวัง ทุบ
เป็นอะไรบ้าครั้งหนึ่งนะมึงอ่ะ
มันดีดมันดีด ดีดมากว้าอุ้ยครึ่งหลอดชิบหายแล้ว เอว
โอ้ยดาบเด้งดาบเด้งดาบเด้ง
เอว โอ้
โอ้ยเอาหน้าเลย
เร็วลอยอะ ควัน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 จะตายเหรอ
เลยไปเลย โอ้โหชัด
กี้ กี้ เก็บเกรดเล่นหน่อย
โอ้ย โอเคครับมันจะตายครับคนกำลังจะตายพี่
เฮ้ย เฮ้ยระวังมันซ้ำ
มันซ้ำมันโดน
ตูมอุ้ยเกือบไป
สวย โอ้ยตีผมพี่
ว้า
ล่วงโดนจับโอ้ย
สวยว้าพี่ช่วยไม่ได้นะเยี่ยโดนพ่นหนัดหน้า
เบา
ไม่มีแฟลชโทษที
เบามากเบามากไม่เป็นไรเบาเบาเบา
ช่วยไม่ได้ โอเคดีน่าจะติดดีไว้เอ้ยมันซ้ำระวัง
ไม่ได้
มาซ้ำเลยมึงโดดมาเลยมึงโดดมาเลยมึงโดดมาเลยมึงโดดไปดิโดดไปดิโดดไปดิ
เอามันโดดมาทางนี้เฉยโอ้ย จ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยไปกัดกระเซเฮ้ยโอ้
โอเค ซ้ำ
ซ้ำด้วยไอ้นี่ดี ไอ้นี่ด
โอ้มันหักกระดูกมันหักกระดูกโอ้ย
ี
หมดแรง
เอ็กคาลิเบอร์
มันแห้งกระตุ้นจะบังกด
นี่ไงสวยเต็มเพื่อน <laughs> ฟาดเต็มเพื่อนเลย <laughs> ไม่โดนโอเคใช้หมวดขวานดีกว่าไม่น่าจะตีโดนนะแม่งเร็วเกินโอ้ย
โอ้โหสับไปโดนหัวมันที
มันเร็วเกิน
โอ้ย
ระวังระวัง มันโดน
ว้ายไม่โดน
ตูม
มองภาคโวเลยเป็นภาคแบบภาคไลฟ์มา
โอเค
อยากให้มี Rajang ในไฮแรงค์อย่างเลยเฮียจะสนุกขนาดไหนวะตอน
ก็มีนะภาคไลฟ์ไฮเลน
<laughs> น่าจะกรีดร้อง
เออมันจะเป็นยังไงวะพี่
ก็ภาคไลฟ์ไงไปไฮเลน
ที่ว่า น่าจะต้องลดระดับความเก่งลงแหละ
มันคงไม่มีไม่
ไม่ลดนะ ภาคไลฟ์ไม่ลดนะพี่โคตรกระเดิมแล้ว
เหรอ
ใช่
เออโคตรกระเดิม
ไปดูมาแล้วโหดมาก
อุ้ย โอเคกาดเก็บเกรดแดงพอดี
พี่โดป้าก็โคตรกระเดิม
จะโดนปะวะลองดู โอเคโดนนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เฮ้ยโดน
โอเคกาด ไว้
โอ้
ล้ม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 
เหนื่อยอะ เหนื่อยอะ
ล้มแป๊บเดียวเองไม่ไง โอ้
อย่าจับกู
ยโดนต่อย
โอเคมันฮาคิมหายแล้วฮาคิมหายแล้วพี่มันหายคนแล้ว
โดนต่อยโดนต่อยไอ้จับชนเลยไอ้ที่หายแล้วจับชนเลย ระวัง
เฮ้ยตีผมพี่
โอเค ไปจับได้จับหน่อย เหี้ยพ่นซ้ำด้วย
อยู่ไม่เป็นสุขเลย
<laughs> อ่ะจับเองก็ได้มาไป
อยู่ไม่เป็นสุขเลยอยู่ไม่เป็นสุขเลยมึงอะ
เอาไปเลี้ยวไปนู่นเฉยเดี๋ยวเอ้ย
โอเคแล้วมันก็โกรธแล้วมันก็โกรธซ้ำอีกที
ยังได้อีกรอบได้อีกรอบ มันเลี้ยวอ่ะมันเลี้ยวอ่ะเมื่อกี้พี่เห็นมันหันหน้าไปฝั่งโน้นแล้วมันเลี้ยวไปนู่นเดี๋ยวเลย
สายดิฟมาสายดิฟ
โอ้ย
อ๋อ
ไม่พ้น
คนน้ำด้วยโอ้โหเต็มหัวเต็มหน้าเลย
นี่อุ้ยอุ้ย มีคนร้องดังจาก
งั้นเอาให้มันโกรธอะไรกันในเมื่อมันไม่ถึงอ่ะ
มีคนร้อง
เอาไว้โกรธเลยเอาไว้โกรธเลย
มีคนร้องดังจากเลย จับเลยจับเลย
พูดขอหัวขอหัว
เอาให้มันโกรธไปเลย
สวยปักโดนปักโดน
เอาเลยปักเอาเลย
สวยไหมโอ้โหมันดิฟมันดิฟมันดิฟ
ไม่โดนโอ้โหไม่ไง
เอาให้มันโกรธเอาให้มันโกรธไปเลย
โอเค จะมาไหม
โหดแล้ว
โอเคมันโกรธละ เก็บหินก่อน
โอ้ย
ระวัง
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
เต็ม
เลือดแดงเลยเฮ้ย วิเกือบโดนจับแม่งเอ้ย
ทำไม่เหนื่อยสักทีวะเนี่ยเฮ้ย
มันเหนื่อยยาก เหนื่อยยากเหนื่อยยาก
ปกติไม่เห็นมันปกติมันต้องเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้ย
ต้องไปเฟสอื่นเนี่ยมันหนีไปแล้วต้องไปเฟสอื่นนะไม่อย่างนั้นเนี่ย มันไปละอ่ะเตรียมตัวก่อนเตรียมตัวเตรียมใจก่อนวัยรุ่น <laughs> รับดาบไปเรียบร้อยเตรียมยาให้พร้อม เดี๋ยวไป
ผมยังเหลือบานเลยพี่
เดี๋ยวดีแล้ว มาตรงเฟส มาตรงเฟสนะที่เป็นทานน้ำแข็งก้อนๆไอ้นี่ที่ไม่ค่อยชอบแล้วแม่ง
ตอนนี้
พอเวลาไปอยู่ตรงนั้นแล้วแม่งมันตีแล้วมันสั่นโอ๊ย
โอ้โหเป็นคนสองรอบไอ้เหี้ย
ระวังระวัง ว้าแม่งเอ้ยอุ้ยพ้นซ้ำด้วย <laughs> ดีนะดีนะลุกมาเมื่อกี้แม่งติดไอ้นี่พอดีไอ้ยังนอนอยู่แม่งยังไม่โดน
อุ้ยเหี้ยวนซ้ำด้วยเหี้ยเขาที่อะไร
damage โอ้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 
เป็นตูดหน่อยโอ้ย
ไม่ให้จิ้มครับ
ไอ้เหี้ย
ตีไงทุบด้วย
คนซ้ำไหม
เอ็กคาลิเบอร์ตูมโอเคโดนหน้าเฮ้ย
เข้าหน้า
โอเคโอ้ยกาดเกือบแตก
อุ้ย
<laughs> เป็นเซนะพี่ เฮ้ยโอ้อะอุ้ยจะตายเฮล
คนซ้ำด้วยคนซ้ำด้วย
เฮล เฮล <laughs> ไปแล้ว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 ยินยิน โอเคเกือบตายแม่งเอ้ย เฮ้ยตัวโกง ว้า
โอ้โหย
เฮ้ย
สงสัย
ทุบ
ไม่ไหวละไม่ไหวละไม่เอาดาบคู่มาเล่นกับมันดีกว่าวะ
ไปดิ
ไม่ไหวละไม่ไหวละไอ้เหี้ย
โอเคกาดทัน โอ้โหแม่งข้างหลังเบเบดอีก
จะมาพี่
คนซ้ำด้วยอุ้ย อุ้ยติดกาดจะตายเอา
เอาดาบคู่มาเล่นกับมันดีกว่า
ตี
โอ้ยบักจะตาย
เอาเราจะได้เอาเราจะได้
เอว
โอ้โห
เอว
เดือดติ่มมอง
โอเคแม่งดีนะพี่ไม่ลุกเมื่อกี้แม่งโอ้โหมันพ่นซ้ำด้วยถ้าพี่ลุกเลยพี่นิ่งไปแล้วนี่เรียบร้อยเลยไม่พูดไม่ทันดัดคำ
โอเคเรียบร้อยหนึ่งศพฮะ
ไม่ได้กินม็อกซี่มาปั่น
หนึ่งศพฮะ หนึ่งศพฮะปัน
เรียบร้อยอะแตกอะ
ทำไรปันอยู่ดีก็เป็นลม
ไง วันพานไงเรียบร้อยเลยนิ่งเลย <laughs> วิ่
บ้านเราจะปั่นมีม็อกซี่ไหมอาหารอ่ะ
กินมันจะช่วยนั่นน่ะช่วยให้ไม่ต้องตายรอบนึงการตายรอบนึง
อุ้ย แม่งชอบซ้ำ ไอ้นี่ดิอุ้ยอุ้ยหลังแอนเลย
ไม่ได้กันตายรอบนึงมันจะกันวันฮิตให้เรา
อุ้ย อืม
แล้วก็โดนไฟไหม้ตาย
ตีไม่โดนเออ <laughs> จะพูดทำไมวะ <laughs> เด้อ
ตีมันแพ้ทางไฟอ่ะยิบก็เหมือนกัน
โอเค เก็บเกตก่อน ระวัง ทุบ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 
อุ้ยชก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 พื้นโอ้ยเซเซ
เพิ่งมาไปเพิ่งมาอย่าไปเล่นตรงนั้นอย่าไปเล่นตรงนั้น มันเป็นคลื่นน้ำระวัง กินเลย
เออมันจมเหรอไม่จมวะ
ไม่จมไม่จมมันเป็นคลื่นไอ้นี่เฉยเอาไว้ให้เราเสียการขึ้นเฉยๆ เสียทุบ
ชกชก
โอเค โอ้
โอ้โห
แม่งหมุนเบเบด เอ้านกมาทำไมเนี่ย วิ
อ้อนกบอกอ้อกูผิดอะไรอ๋อ เคยบอกกับนกเหรอ
<laughs> ไปทะเลาะกับนกเลย นกตายแล้ว พ่นใส่ใครอ่ะมันพ่นใส่ใครวะ
คนไทยผมอ่ะ
ไปลากไปตรงกำแพงดิเอาไปชนกำแพงหน่อย มานี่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 
ได้เลย มานี่ไอ้จิ้งจอ
อ้าวหนีแล้วเหรอ
มานี่ไอ้จิ้งจอ
หนีแล้วหนีแล้วโอเคเปลี่ยนเฟสละ ตามไปตามไป
เลือดมันยังเลือดมันยกไม่ถึงครึ่งเลยนะพี่เปลี่ยนเฟสแล้วเหรอวะ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันเนี้ย
ลูเนอร์
ไอ้ตีกันเลย
ไอ้ด้วง
เล่นเดมไฟ โอเคนี่ต่อยหนึ่งที <laughs> เจอเปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> นี่ไง
ลูเนอร์บินหนีอะดูดิ
นี่ไง
นั่นแหละลูเนอร์บินหนีอะ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาไปเอาไม่สู้กันสิเอา
อ้าวไม่สู้เหรอ ดีอะสวยแล้วเอ้ยมาเราวันไฟเย่เย่รอดู
ไม่รอแล้ว
จะเบ่งกล้ามแล้วคิงคองกับก็อดซิลล่าฮะเย่
โดนทีมโดนขี่หัวเลยเฮีย
นี่ไง
เอาคิงคองกูโดนเหรอเนี่ย
นี่ไงต่อยอู้ยโดนต่อยสวน
เขาไปรับต่อหน้ามันเป็นบันไส้
เฮ้ย ไอ้จับมันหม่งอะดิแน่ได้นะ เอาไปแล้วละ
เอาหนีซะแล้ว
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมันเป็นไอ้นี่แล้วเว้ย
โอเคปักปักปักเอาปักเอา ชนเลยชนเลยชนเลย
เอา
โดนโดนโดนโอเคสวย ทำอยู่ดอนให้หน่อย
เปิดดูรอตรงตูดมาแล้วพี่ที่ตูดเต็มเลยเนี่ย
โอเค ตีตูด โอ้ยใครตีพี่ดิพี่จะใช้ถ้าไม่ตาย เอ้าชีด โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะลิง
ระวัง โว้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 
ลิง
ดูที่มันจะหยุด
ลิงใจเย็นลิง
ดูที่มันจะหยุดเมื่อไหร่โอ้โอ้ยังไม่หลุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดต่อยยับเลย ทุบโอเคจังหวะนี้แหละอย่าขยับ โอเคสะดุ้งสะดุ้งเอ้ยน้ำลายไหลพอดี
เซเซเซ
ไป
ขี่หัวเลยใครขี่หัว
พี่รอโอกาสนี้อยู่แหละโอ้ยจะแอนตีแบบไอ้นี่จะสิ
ลำกระบี่กระบองลำกระบี่กระบองปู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 
ระวังระวังระวัง
อย่ามึงอย่าโอ้ยโอ้ยตายตายตาย
เอาไถไถไถ ไถไถเฮ้ยติดคือแบบนี้เสร็จพี่ดิเอ้า
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้โหแม่งเอ้ยผ่านตูดไปเลย เมื่อกี้เห็นมันอุตส่าห์ติดนะเนี่ยแม่งตีไม่โดนเลยด้วย
คนทำ
โอเคการ์ด โอเค ระวัง หาดาบก่อน เอ้าเกตหมดไปแล้ว โอเคชาร์จใหม่ ยุบ โอเค อย่ามาจับอย่ามาจับนะจ๊ะตีตูดเลย โอ้ยปลาคุม <laughs> ปลาคุมปอกกล้วยโอ้ยปลาคุมปอกกล้วยหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วไม่ตีสองทีหมดเลย ต้องถอดกัน
โอ้ย จะตาย
ที่โดนปอกกล้วย
โอ้รอดได้
โอเคระวัง โดด โอเค
กูใส่พระคุมแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
พ่นพ่นโอเคตีมันตีมันจังหวะนี้แหละ ตีมันเลยโอเคอะไรแตกอ่ะ
เขาแตก
สวย โอเค โดนไหม ตุ้มโอเคโดนอยู่2 damage ได้อยู่วะ
ออก damage
ไม่หมายถึงว่า2ขึ้นมา2 120 2 ครั้ง โอเค ตีตูดเลย ต้องใช้อันติตอนที่มันหยุดนิ่งเท่านั้นนะไม่งั้นตีไม่โดน สวย จังหวะนี้แหละ แต้มโอเค
ประกอบละ
เน้นๆฮะเน้นๆใช้โหมดขวานแล้วกัน โอ้ยโอ้ยติดเกตติดกาดโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้เด้งเด้งโอ้
โอ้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 ติดทั้งเพื่อนติดทั้งบอล
โอ้โอ้เด้งเด้งเด้ง
<laughs> โอ้พ่นซ้ำด้วยสวย จะตีหน้าแม่งเลย โหมดขวาน ตัดเขาหน่อยครับ ตีไม่โดน
พี่ผมพี่
ว้าว
พี่ผม
<laughs> โดดโดด ตีหัวหน่อยอี ไอ้มันเหนื่อยแล้วเอามันเมามันเมามันเมามันเออ
เอาดิเล่นกันดิ
ตีมันตีมัน
เอา
เอ๊ะ
เอาลิงเอาวิ่งวิ่ง
โอ้
Bye, have a great time.
เอามันวิ่ง
ไปเดินหนี
นะ เอาตัวพวกกำแพงเฉยนะ
เอาไปชนในนู่นพัง <laughs> อะไรเนี่ย ไปชนกิ่งไม้พังอยู่เลยเดินไปมา
เอา เราหายโกรธแล้วนี่
ใช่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 จับมันชนจับมันชนจับมันชน
โอ้ย มานี่
เดี๋ยวพี่จับเองก็ได้มา
มานี่มา มานี่มา
อะไรของมันวะ
มันงงมันงงอยู่จะถึงปะวะน่าจะไกลว่ะ
โอ้โห
ไม่ถึง
ใครไปโหดิฟมันดิฟด้วยมันดิฟอีกแล้ว
ไกลไปไม่เป็นไร ให้มันโกรธอะดีละจะได้ตีแรงๆ โอเค ระวังนะระวัง
เฮ้ยวันนี้ใครอยู่บาร์รู้เว้ย
โอเค โว้ว
เอาเนยก็ไม่อยู่อ่ะ
โอ้ยโดน
นะ
อยู่ เนยก็ไม่อยู่อ่ะ
ต่อยโอ้พ้นซ้ำด้วย
ไม่อยู่เลย
<laughs> ดีนะอยู่ใต้คางมัน
โอ้ยวันนี้ พี่วันนี้เป็นวันของผู้ชายของคนปักครับ
ไม่โดน อุ้ยระวัง
ที่บ้านปักไม่มีใครอยู่เลยพี่
เบ่งกล้ามแล้ว
อยู่ก็ไปเลย
อ๋อ
โอเค
อืม
โดด
กับป้าโบโอ้โห
อยากขี่
คนพัน
มันอ่ะไม่ขี่ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พันเหรอ
ใครตีเนี่ย <laughs> ปั๊บตีพี่เฉย
สะดุดสะดุด
ไปดีกว่ากูไม่กล้ากาดกระทานี้โอ้
ล้างแค้น
<laughs> ไปเลยเก็บกระโดดไม่ทัน โอเคสวยดีนะเมื่อกี้มันจะพ่นซ้ำพี่มาดิ ระวัง
พี่กระตุกมาเนี่ยนะพี่
เมื่อกี้มันจะพ่นซ้ำพี่เว้ยแกโดนขัดทันโอเคกับตาย สดชื่น
โอ้ย
สดชื่น
ไม่สดชื่นผมไม่สดชื่นแล้วพี่ไม่สดชื่นหลบได้
<laughs> จะตายแล้วนะจะตายอีกแล้วนะไอคนเปิด quest อะนะ <laughs> คนเปิด quest อะนะกินยาก่อน โอเคท่านี้แหละ พี่ชอบมากเลยท่านี้อย่าพ่นบ่อยๆนะ
ขอตูดมาหน่อยขอตูดหน่อยเปิดโอ้ยจะขอตูดมาหน่อยไง
กว่า ทุบ โอเค
โอ้ย
ขอเน้นๆ เป้าหน้าสักที ผมไม่ตาย
เปิดตูดแล้วเปิดที่ตูดแล้วพี่เปิดที่ตูดมาแล้วเปิดที่ตูดมาแล้วพี่ดอยเปิดที่ตูด
ไม่ไอ้นี่ด้วย ว้า ไปโดนชนเฮ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้า <laughs> อยากโดน เก็บเกต
โอ้ย
โอ้ อย่าใจเย็นๆแกต่อยเลย ทุบพื้น
อุ้ย
โอ้อุ้ยเรียบร้อยอีกหนึ่งศพอะ
เรียบร้อยหนึ่งศพ
เลี้ยงนะ
โอเคฮะ จะตายแล้วไหมเอ่ยหนึ่งศพมือ
<laughs> อีกหนึ่งศพ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึกจริงๆเลย
โอ้ไม่โดน ตอนเหนื่อยแล้วมันโอ้ไม่เหนื่อยเว้ย
ยัง
ก็คิดว่าจะเหนื่อยเมื่อกี้เห็น
แป้มอ้าวแม่งเดินโอเคยังโดนอยู่โดนอยู่ <laughs> โดนยังโดนอยู่เมื่อกี้โดนเฉียวเฉียว โอเคโอ้ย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 โอเค
ตัวมันเล็กอะลำมันตัวมันไม่ได้อะ
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว โอเคโอ้ลำยากลำมันตัวมันอะ <laughs> ลำยากลำยาก
อืม
รับมีดกัน
โอ้จะเป็นลม
โอเค กำลังปลาย
มาไล่จับบีเวอร์ดีกว่า หนีไปหมดแล้วหนีหมดแล้วโอ้
แหวนมันแหวน
เงินตังค้าง
เปิดจุดบอล
โอ้
เปิดละเปิดละเปิดที่ต้นมาละเปิดต้น
เลือดมันเหลือเท่าไหร่ จะตายอย่างโอ้ย
เหลือ8,000พี่
มันมาจับได้ปะ
จับไม่ได้โกรธอยู่
วางกับดักไง
จับได้
ระวังวิ่งเหี้ยบินเลยวะ
มีคนบิน
<laughs> ลอยแล้วล่องเลย ระยะนี้แหละ
ทำอะไรครับน้อง
ไม่โดนใครเลย
แล้วไม่โดนโอเคเอาโดนซัดด้วยโดนสวนด้วย
<laughs> โดนสวนด้วยสาย
เขาบอกจะทำอะไรจ๊ะมาให้สวนซะดี
โอ้ย ภาษาคาดเดาการเคลื่อนไหวไปไง มันดันรู้มันดันรู้มากกว่าพี่
ๆโอ้ย
เหี้ยโดนขวิดเลยตกลงมึงกระทิงหรือมึงลิงเนี่ย <laughs> ขวิดเนื้อตายนะตายนะ
โอ้ยตาย
ไอ้ชีวิตเราได้นะชีวิตเราได้นะไอ้ยาดาพ่น
อย่า
เดี๋ยว ไอ้ระวังแมลงไอ้เนี่ยนะแมลงพึกไอ้เนี่ยปลาไหลเนี่ย <laughs> ไม่มันชอบมาหลอยจิ้มหลังเลย อุ้ย มันบินบินอยู่ระวัง
ตายได้แล้ว
จับชนจับชนจับชน โอเค โอ้ยโอเคปักไปเลย ได้ปะอ้าวล่วง พ่น ว้า ไอ้เอ้ยกระเด็น ตีไปเลยตีไปเลยเอออย่าแย่งกันตีอย่าแย่งกันตีชนชนชนสวย โอเคได้เวลาเน้นๆที่เบ้าหน้า อี โอเค
ลำกระบี่วองลำกระบี่กระบอง
เน้นๆครับเน้นๆ กระบวนท่าโอ๊ย ไม่หนีแล้วจะตาย
โอ้เป๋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 พี่
แล้วใช่ไหม
เป๋เป๋เป๋เล่นมันจับมันจับมันจะจับมันพี่
<laughs> น่าจะใกล้ตายเรื่อยๆเท่าไหร่
เหลือ2,000เหลือพันกว่าดีกว่าเหลือ1,800
อ๋อโอเค <coughs> ไปลุยลุยลุย
เดี๋ยวพี่จอเขาตื่น
อุ้ยทำไมนอนน่ารักจังเลยวะ
นี่พี่จอ
<laughs> นอนเหมือนคนเลย
เอาพี่จอไปพี่จอจอไป
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เปิดเองเดี๋ยวพี่ขอเปิดเอง
จอไปพี่จอ
เฮ้ยแต่พี่เอาอันติแม่งดันหมดซะแล้วเสียดายอย่างเลยใครมีอันติเอาศาสตร์เลยอันติดาบก็ได้ดาบยาวก็ได้ปะเปิดซิง
กี่ลูกวะเนี่ย เอาเลย เอาหินยิงไหมเอาหินยิงดีกว่าไหม
นะ
ไม่ทันแล้วอุ้ยจะตายแล้ว
อ้าวไม่ทันแล้ว <laughs> โอ้กระเด็นไปนู่นเลยโคตรไกล <coughs>
ตาย
ตายเลย <laughs> เออระเบิดแรงเกินไปไม่กระเด็นไปนู่นเลย
เอาแตกด้วย
<laughs> เขาดวนไปเลย โอ้เจ้าลิงน้อย น่าสงสารจริงๆ
ตาสงสาร